หลังจากที่ผมเพิ่งลงคลิปไปครับเป็นเทลเจาะเกาะนะครับก็เลยมีคอมเมนต์นะจากน้องบู๊บหนึ่งสองสามครับบอกว่าลองลิงเจาะเกาะหน่อยครับผมคิดว่ามันน่าสนใจมากๆเลยครับเล่นลิงคริแต่ไม่ออกคริจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันฮะเกมนี้ครับผมก็รูนเป็นเจาะร้อยครับและส่วนอันกลางเนี่ยผมเอาเป็นดูดเลือดมานะครับแล้วก็ไอเทมวันนี้ผมจะไม่ออกคริสักชิ้นเลยแต่ว่าเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าลิงอ่ะ ยังไงมันก็มีอัตราคริอยู่แล้วนะครับอาจจะเห็นเนี่ยคริบ้างนะแต่เกมนี้เราจะไม่ออกคริเลยพลังแฝงเราก็ไม่เกี่ยวกับคริไม่มีเบสทรงเบสซิ่งอะไรทั้งนั้นโอ้โหแล้วยกสวยจัดโอ้โหผมมาถึงต้นเกมผมคิดเก้าร้อยว่ะคุณด้วย ทำไมพอผมไม่ออกคริแล้วมันติดคริดีจังวะ <laughs> และตรงกลางผมกำลังมาไงแล้วคุณอุ้ยตดถึงหรือเปล่า เออแล้วเขาฟิกหนีแล้วผมเข้าไปทุบใส่ ปั๊บเอ้าอะไรวะ
ทำไมตายอ่ะ
ไม่มันไปทุบป้อมเฉยเลยนิ้วเบียดเมื่อกี้
เออ
ชิ้นแรกจะเป็นโซลิเวอร์นะครับแล้วก็ ก็จะออกเป็นโบเคนผมว่าความแรงน่าจะเริ่มจากโบเคนนะ ตอนนี้ดูผมทุบ ทุบที่ประมาณ หกร้อยนะฮะแล้วผมกำลังมาข้างล่างเอ้ยบูเหรอ
ไอ้กู
เอาดีตัดดีตัดทิ้งดิครับ ตัดบูทิ้งตัดบูทิ้ง อุ้ยมีคนจะตายคุณอุ้ย
โอ้ถ้าขนาดนั้นแล้วก็
ซากซาก ในบ้านเลยไหมล่ะ และผมมา
เนี่ย
ทุบใส่แล้วผมสตันใส่ทุบต่อยหนึ่งทีและจังหวะนี้เกี่ยวมาทุบใส่อีกทีหนึ่งบีแจ็คไปไหนเอ้ยสตาร์ทรถ
เออเออชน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 
อึ๊บ อึ๊บเออ นึกว่าจะไม่ถึงซะแล้ว สุดยอดไปเลยครับตอนนี้ครับผมได้โซลีเบอร์แล้วฮะคุณผู้ชมแต่ข้างบนครับเหมือนจะเจ็บหนักแล้ว
เออ
warp ไปข้างบนหน่อยดีกว่าใช้บริการ warp แป๊บ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในบ้าน
มาพร้อมกันได้ไหม
แล้วผมมุดมาทางนี้ ผมมุดมา จ้าเอ๋หรือเปล่า และจังหวะนี้โดดใส่ทุบโต๊ะแล้วกูทุบป้อมอีกแล้วนิ้วกูเบียดไปทางนั้นอะไรวะเนี่ยแป๊บนึงไม่ไหวแล้ววะ ขอดึงกลับแป๊บ ผมไปทุบป้อมสองทีแล้ว เดอะเป็ดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คนสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่องเดอะเป็ดนำไปใช้ลดเพิ่มได้อีกเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นอย่าลืมใช้โค้ดเดอะเป็ดกันเยอะๆนะครับเขาจะได้สปอนต่อผมไปยาวๆล่างสองโกคูแต่ไอ้ซูเปอร์ไซย่าเห็นไอ้หัวทองทองข้างบนป่ะคุณด้วย
เนี่ย
ไอ้หัวทองทองข้างบนอ่ะเออหัวทองทองอ่ะเฮ้ยหัวทองทองหลุดตำแหน่ง
มันต้องพอเยอะ
หัวทองหลุดตำแหน่ง แล้วผมมาแล้วปั๊บปั๊บสตันใส่ทุบใส่หนึ่งทีไอ้หัวทองซูเปอร์ไซย่า
ไอ้พี่เจอพี่เจอ
เฮ้ยมันก็ชุดเดียวหายเหมือนกันนะคุณอุ้ยเวลาแก๊งอ่ะ ก็ไม่ต่างอะไรจากเล่นสายครีนะแล้วเล่นสายนี้คือไม่ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องเทียบ
อืม
damage ไม่ต้องเทียบ damage ตดใส่ตด
ผมแม่ครับตอนนี้
ตดใส่เออเอาบ้านเลยละกันปึ๊บปึ๊บได้บ้านละนะครับตรงกลางเหมือนจะมีเหลือง
เฮ้ยตรงกลาง
และตอนนี้ครับผมกำลังจะได้โบเคนแต่ตรงกลางเหมือนจะมีเหลืองและคุณอุ้ยตดใส่หนึ่งทีแล้วผมกำลังเดินไปคุณอุ้ยฆ่าไปแล้วกูเดินไม่ถึงกูขาสั้น
เอา เขาไม่ได้ดัก
ทุบใส่ครับตอนนี้ทุบประมาณ หนึ่งพัน นะพอมีแอและพูดถึงโบเคนพูดปุ๊บก็มาปั๊บผมต้องไป test damage โบเคนสักหน่อยผมกด wind walk เข้าไปแล้วผมทุบใส่หนึ่งทีแล้วผม stun แล้วได้บีแจนมาแล้วทุบใส่ยอนแต่ไม่ติดยอนติดตัวนี้แทนแล้วผมทุบใส่ตัวนี้แล้วทุบต่อทุบต่อกูไม่ได้
เอาหมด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 
kill เลย damage ใครวะ
อ้าว
นี่ทุบทุบทุบ เอาปะล่ะสักหน่อยปะล่ะมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
เอาเกี่ยวติด <laughs> เออเกี่ยวติดจริงด้วย
ทุบใส่ปับเออเรียบร้อยมันแลกเลือดไปทันเอ้ยเจ็บอุ้ยยังรอดอยู่อ่าแล้วหุ้ยยอนครึ่งหลอด
เอา โอ้ยเกือบตาย
ขนม ขนมโอ้มันวินวอล์กแค่ ขนมหวัดดีขนม
อุ้ยรูน
หวัดดีขนมขนม โอ้อร่อยจริงๆและผมมาผมโดดเข้าใส่ทุบทีหลังแอน
ไปกันแล้ว
แลกเลือดไปแล้วแล้วผมเข้ามาทุบทีหลังแอนเออเฮ้ยแรงอยู่นะ
สวนสิ
ทุบทีโอ้โห โอ้โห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 เอาเรื่อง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 อยู่ รู้เห็น damage ผมบ้าเอา
เหมือนเด็กเออของเล่นอะ
เฮ้ยมันแบบลงเป็นข้ออยู่นะมันแบบไม่ต้องลุ้นด้วยไม่ต้องลุ้น
มายืนแทน
รอรอรอ นี่ยังไงล่ะ อือ อือ อืออือแรงอยู่แรงอยู่ ลงเป็นข้ออยู่ก็พอมีบ้าง damage อะ
หมายถึงมัน เฮ้ยพอมีดูดเลือดมันก็ดีเหมือนกันนะ
เออพอมีดูดเลือดแล้วไอ้นี่
ไม่ต้องเดินกลับไม่ต้องนี่เลย
ต้องต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมลองเล่นตาสองตานะครับพอมันไม่มีดูดเลือดอะลิงแอบเล่นยากนะก็เลยเข้าใจเลยว่าทำไมถึงลิงทั่วๆไปเขาออกดูดเลือดกัน แต่ว่าตอนนี้ครับ
ไปไหน
ผมกำลังจะไปหาเขา หนูอยากได้เขาหนูอยากได้เขาอุ้ยแล้วลงเป็นข้อล่อเป็นแข้งอยู่แล้ววินวอล์กมาจัดไปน้องอืมอืมอืมเรียบร้อยมาดิวะหู
โอ้โห อือ
เห็นผมทุบซินป่ะมันเหมือนตัวเลขมันไม่เยอะแต่ว่ามันแบบว่ามันเข้าเนื้อเต็มๆอ่ะ มันเข้าเนื้อมันเข้าเนื้อ
สวัสดีฮะ
ขอเข้าเนื้อหน่อยฮะเข้าเนื้อหน่อยขอเข้าเนื้อหน่อยเข้าเนื้อหน่อยเข้าเนื้อเข้าเนื้อ
อืม
เข้าหน้าเนื้อ
หิวเลย
แล้วตอนนี้ครับผมมีดาบแดงนะครับ การที่เรามีดาบแดงทำให้เรา
เออ
ทำให้เรา ทำให้เราหิวยังไงเล่ามันแลกเลือดกูไม่ให้แลกกูมันมีอะไรเคียวมันมีเคียว ชิบหายจะออกจะออกจะออกย้อนเอ้ยโอ้แล้วเลือดน่ากินหน้าหม่ำกันทุกตัวชิ้นต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นดาบแดงอีกเล่มหนึ่งฮะตอนนี้ผมทุบทีประมาณแบบเกือบ
ดูครับ
สองพัน นะ อุ้ยติดคีสามพันนะครับและฉันกำลังอ้อมไป เจอใคร
ถึงผมถึงผมถึงผมถึง
เจอใคร กำลังไปจ้า กำลังไปจ้าขอหน่อยละกัน
โอ้ โห อืมแทงอยู่
ไม่ถึง กูไม่ถึงกูถึงแล้ว
สักตัวหนึง
กูมาแล้วกูทุบอุ้ย ซินหายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ซินหายเลยเมื่อกี้ซินหายเลยเมื่อกี้เห็นซินปะ ยังไม่พอยังไม่พอผมว่าดาบแดงมันต้องมาอีก ผมอยากใส่กับบีแจนนะบีแจนนี่เป็นตัวละครที่
หาย
damage เยอะมากนะผมอยากรู้ว่าผมกับบีแจนใครจะเหนือกว่ากัน แต่ถ้าว่าปรับ ปรับเข้าไปแลกเลือดแล้วยังไง มึงจะเอาสักกี่หลอดมึงจะเอามีกี่หลอดฮะ จะมีกี่หลอดก็สู้ฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันแรงมาก ขอเน้นๆและดาบแดงอีกเล่มผมมาแล้วขอเน้นๆเข้าอ้าว
นะ
โอ้ไม่ถึง เฮ้ยแต่สวยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่เออได้เฉย
ที่หายแล้ว
และไงและไงคนแรกเลือดคนแรกเลือดโอ้โหมันเคี้ยวเออเออได้อยู่อ่ะเมื่อกี้อิลูเมียอันตีสวยจัด โดนสองเลย โอ้สามพันแปดครับคีที สามพันแปดครับสามพันเจ็ดสามพันแปดประมาณนี้แต่ผมชอบลิงเมื่อก่อนมากกว่านะที่ทุบเป็นแบบแปดพันเป็นหมื่นอะไรเงี้ย ตอนนี้มันแบบมัน nerf ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะพยายามขึ้นดาบแดงอีกเล่มให้ทุกคนได้ดูนะครับ
อะไร
ใกล้ละ โอเคครับผมจะขายรองเท้าครับ
เฮ้ยมันเนียนนะ
เพื่อขึ้นดาบแดงครับ เล่มที่สามครับตอนนี้ดาบแดงสามเล่มแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแรงขนาดไหนขอทุบหน่อยสิโว้ขอทุบหน่อยสิโว้ ผมขอเข้าไป หายอนยอน อุ้ยหาย ไหนขอทุบหน่อยดาบแดงสามเล่มมาดิมาดิ อุ้ยร้องถึงกับร้องหมดตี้ นี่มันลิงสายไม่คริแต่ก็คริถี่ชิบหายเออมันคริถี่กว่ากว่าตอนออกคริอีกวะเนี่ยหรือมันเป็นบั๊กของเกม ครับน่าจะจบแล้วครับ และนี่ครับคือลิงที่ไม่ออกคริครับสายเจาะล้วนๆส่วนตัวผมคิดว่าเล่นสายคริแรงกว่าครับเกมนี้ครับผมก็ทุบไปแสนสี่ครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย